สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตั๋วทองกันนะครับ เดือนนี้คงจะเล่นเน้นๆแต่ ID หลัก ID ไก่ก็คงจะ login เฉยๆ login กับไต่หอแล้วก็ PP เอาบี้พอแล้ว ก็ดูรางวัล รายเดือนแล้วมันกระจอกเหลือเกิน แล้วก็ ไม่ควรจะเสียเวลาไปเล่นอะไรให้มากมาย อันไหนวะที่ว่ากระจอก mission ไง โอ้เยอะเหมือนกันนะ ปกติก็หลักหมื่นเลยด้วยซ้ำ เนี่ยรางวัล special มันกากไป มันไม่แจก hyper แล้วไงเราก็คิดว่า ultra 2 hyper 2จากตั้งแต่หอแล้วก็ special ตรงนี้ เคยพูดอยู่นี่ว่าจะทำตัวรอ เหมือนก็คงจะติดตามกันบ้างเลยนะ <laughs> เขาก็เลยเอาออกเลยอะ เอาออก เอาออกแล้วก็ออกเหมือนกันไปสักหนึ่ง ID ออกไปเลย ก็เหลือแต่ login รางวัล login ก็กากอีก อันนี้ก็ไม่ใช่เดือนพิเศษนะ ดีที่ไต่หอยังไม่ปรับให้มันกากก็ปรับให้กากก็ไม่เหลืออะไรให้เข้าแล้วล่ะ เฮ้ย เพิ่งจะรู้ว่าสะสมได้ว่ะรู้งี้ถ้ารู้ว่าสะสมได้เขาก็ไม่รีบเปิดกันหรอกครับ แถมอดทนครับ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจอีกว่าเดือนหน้ามันจะมีหรือไม่ แต่เปิดเดือนเดียว 2,000 บี้มันไม่น่าจะไหวหรอก เราหาได้ประมาณสัปดาห์ละ200 4 สัปดาห์ก็800อย่างมากก็แค่1,000 บี้ แต่ถ้าอดทนรอไหวก็จะลองเสี่ยงดวงก็ได้ครับ ก็ได้ตัวพวกนี้นะ อ๋อ มันจะแถม2+1ก็คือ แถมกบแดง8ดาวมาให้อีก1ตัวก็ ใครไม่ได้ใช้อะไรมากก็ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง ตัวใหม่ก็ไม่รีวิวนะ บี้เกลี้ยงเลย แต่ไอตัวยิงไกลอ่ะใช้ได้อยู่ คอมโบกับร็อกแมนไง สเปซตีป้อมไกลๆเลย อาจจะ คือถ้าคุณมีมาย่ามีร็อกแมนนะ ก็น่าจะ combo ครบแล้ว คือก็ติดอมตะบ่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะออกมาก็จะได้ buff ตีสเปซจากร็อกแมนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ติดอมตะซะ ก็ต้องใส่หลบ skill ด้วยก็อาจจะเอาชู <laughs> มาช่วยอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะ combo ไหว โอเคครับ เปิดแล้วแล้วกัน 7+1 ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง การันตี1ชิ้นใช่ไหม ก็ดี โอ้โห เปิดถูกอันปะวะ โอ้โห อันนี้ที่เขาว่ากากหรือเปล่า อ๋อ มันเพิ่มเลือด เพิ่มตีกาย ก็เอาไว้ให้ตัวชนก็ได้ครับ ตัวชนหลายๆตัวที่เราอยากให้มันมี damage บ้างอ่ะ เพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้ไม้กวาดกับค้อนใช่ไหมซึ่งมันก็เพิ่มเลือดเหมือนกัน อันนี้เพิ่มตีกายแล้วก็ skill แม่นด้วย เหมาะกับตัวชนที่ skill โหดๆนั่นแหละ ก็ไอตัวใหม่ที่ผมกะจะทำน่ะ ยังไม่เสร็จสักทีไม่รู้จะ ทำได้หรือเปล่า ช่วงท้ายเดือนก็ไม่ค่อยเล่น ได้เข็มขัดหลบครับ เข็มขัดน้ำตา ซึ่งก็ ล้นแล้วล่ะ อ่ะ จบแล้วเหรอ <laughs> จบคลิปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมีอีก ID ครับ รอสักครู่ ID ไก่นั่นแหละ จะทำอะไรวะ ผมอัพเป็นอันตราแล้วจะมาสายสเตรนเนี่ย บราว โห ก็อีกยาวไกลแหละ เนี่ย สองตัวนี้ผมมีครบไหม ผมลืมเก็บเว้ย ช่วงไปปลายเดือนลืม มันน่าเบื่อไง มันไม่มีอะไรพิเศษไง เนี่ยกบแดงแถมจะเอาไปทำไมวะเนี่ย มีคุณค่าพอหรือเปล่า แต่มันก็แถมมานะ ของแถมจะเอาก็เอาไป ชานี่มัน ยังไม่อัพเพราะถ้าอัพไปแต้มมันจะเกินไง เดี๋ยวเอาให้ชัวร์ก่อนว่าบวกได้แต้มใกล้ครบแล้วค่อยบวกรวดเดียวเลยก็ได้มั้ง จะไงดีล่ะกะจะทำบวก20ไปเลยไง ส่วนใหญ่จะได้ตัว7ดาวเยอะครับ ก็เลย บวกขึ้นมาได้ตัว8ดาวมันไม่ค่อยออก ก็คือ7ดาวบวกกัน5 4ตัวบวกกันครบอ่ะ ก็ได้มา5แต้มเป็นตัวประมาณนี้ แล้วก็จะเอาตัว8ดาวมาบวกเพิ่ม อันนี้บวกไปแล้ว3ตัว ก็ขาดอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็น9แต้มแล้วอัพขึ้นอันตราแล้วไปบวกให้ตัวหลัก จะทำอย่างนี้ ซึ่งกว่าจะครบก็คงตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่จริงมันก็ตกรุ่นไปแล้วล่ะ นี่ ครบอยู่แหละ เก็บไว้ น่าจะเพียงพอครับ ส่วนอันนี้โอเคครับครบ อันนี้บวก10ด้วยเยี่ยม อ๋ออันนี้กะว่าจะ ทำ hyper ไงแต่ quest ก็หายไปแล้วซึ่งก็คงจะเอาไปทำอย่างอื่นแทนแล้วล่ะ เสือขาวก็เช่นกันครับ ออกตัว5ดาวออกตัว7ดาวเยอะกว่า ก็เลยมีอย่างนี้มารอเพียบเลย เสียดายแต้มเขียวไงแต้มกบเนี่ย โอเคครับไปอีก ID กันเลยสักครู่ โอเคครับ แต่พอลดเวลาเล่นก็ดีนะรู้สึกเวลาว่างมากขึ้น ID หนึ่งก็อย่างไวก็น่าจะชั่วโมงหนึ่งอะที่เสียไปอะ ID หลักก็คงจะ คือ PP ส่วนใหญ่ก็จะแค่เอาผ่านแค่ผ่าน quest ละ คือ เร่งไปยังไงก็เท่าเดิมอะ <laughs> ขึ้นไม่ได้ อันนี้ที่จริงก็น่าเปิดนะเตียวหุยก็ยังใช้ได้นะ แล้วปีก็ไม่ต้องทำอย่าง ID ผมก็ได้ครับ ผมก็คิดว่ามันไม่ผิดนะแต่มันไม่ควรทำในช่วงนี้เท่านั้นเอง ควรจะไปทำตัวอื่นก่อนจะดีกว่า ของแจกฟรีก็ เสียเวลากดยังไงไม่รู้อะ โอ้ยตัวแม่รับหลายวันนะ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรให้ลงอ่ะก็เลยลืมไป บ้าง mission รายวันก็ไม่ทำจริงๆแหละขี้เกียจ คือก็คงเข้าวันละครั้งครับเข้าช่วงบ่าย หลังบ่ายสี่อ่ะเผื่อมันจะมีแถมคนนก โอเคครับ Gacha กันเลย ได้หนึ่งอันอันนั้นก็พอได้นะที่จริงเดี๋ยวดูถ้าไม่ลืมนะ เดี๋ยวดูกันอีกรอบเทียบกับค้อนดูไง โอเค เกซลี่ก็โอเคนะ นั่นไงโอเคได้ไปอีกอันเลย อ๋อส่วนกลางใช่ไหมได้ต้าน skill ครับ12 6 7 12ครับ ได้ move speed มาอีก24ก็เร่งความเร็วได้อีกนิดหน่อย ใส่ให้สายถึกครับครบเลย เลือดจะเยอะแล้วก็ได้ต้าน skill เกิน100ครับ ส่วนอื่นๆก็จะไปใส่หลบ skill ใส่ตีแรงยังไงก็ได้ครับ ได้บวก speed มาก็โอเคนะแต่มันก็น้อยไปนิดนึง มันออกไปชิ้นแรกเลยไอ้นี่ก็ย่อย ย่อยอย่างเดียว มันหมดยุคตีป้อมเทพแล้วไง อันนี้ก็เอาไว้ใส่ให้ตัวเล็กๆครับ ตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักอะ มันได้แค่เลือดไง โอ้ยได้อีกอันเว้ย โอเคครับได้หลบ skill แล้วก็วิ่งไวครับแต่ดูการกายภาพดูมันแบบของตกรุ่นจริงๆ แต่หลบ skill ก็ใช้ได้อยู่ หลบ skill ก็วิ่งไวว่ะ ก็มาใส่ให้ตัวชนตัวเดิมนั่นก็ได้เหมือนกันครับ <laughs> โอ้โห6ดาวเยอะจังเลย แต่ใช้ได้ ไม่กี่ชิ้น โอเคครับ6ดาวหลุดมา 4-5 อันโอ้โห สมกับเป็นตั๋วทองครับมันจะได้ดูมีคุณค่าหน่อย แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปเปิดนะ200เนี่ย เอ๊ะแต่ถ้ามันออกง่ายก็ได้เปิดแบบ200แล้วได้ชัวร์ๆมันก็จะน่าเปิดแต่ถ้าแบบแค่เพิ่มโอกาสจะได้ก็ ไม่ควร เจ็บเปล่าๆไปดูเกียร์กันสักนิดแล้วกัน ค้อนใช่ไหม เนี่ยดูดิไอดีนี้มันโชคดีขนาดไหน5อัน เกียร์อีวานี่แบบ ได้จนเกินพอ นี่ไง ก็ดูดีนะ เอ๊ะอันนั้นมันเพิ่มส่วนไหนวะ อ๋อส่วนกลาง ออกคาถานั้นมันต้องเทียบกับ ID หลักนี่นะ ID หลักมันได้ คือพวกไม้กวาดอะไรพวกเนี้ยมันก็เอาไว้เพิ่มเลือดให้ตัวชนเท่านั้นเอง ไม้กวาดกับค้อน ตัวไม่ชนก็ใส่ได้ เหมือนไม่มีอะไรจะใส่ ID นี้มันยังขาด คือต้องเล่นเยอะกว่านี้เพื่อเก็บของ โอ้ใช้ค้อนเยอะเลย เปิดมันก็ไม่ค่อยออกเพิ่มนะครับ โอเคครับจบเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ดูหายๆนะก็มันดู เหนื่อยๆเบื่อๆอาจจะเล่น ROV มากไป ก็ใช่ อันนี้ก็ไปปั๊ม ID เล่นแล้ว โอเคก็ไปทำ quest อะไรเก็บสะสมอะไรละซึ่งก็ไม่รู้จะทำไปทำไม คือของแค่นั้นก็เติมกันสัก200ก็ได้แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ อารมณ์ประมาณว่าอย่าไปฝึก ตัวใหม่ๆสายที่เราไม่ถนัดดูบ้าง คือถ้าไปเล่นในแรงปัจจุบันเนี่ยมัน เราไม่ได้ฝึกครับ เราจะถูกเขาฟาร์มเละเลยแหละ คือบางพวกใครเขาเห็นใครอ่อนเขาจะไปรุมกันครับ มันไม่ใช่สังคมแบบผู้กล้าไงคือแบบคนเก่งๆมาเจอกันไม่ใช่เว้ย มันเป็น สังคมแห่ง คนอ่อน ที่ถูก คนอ่อนหลายๆคนมาลุมประมาณนั้นอะ <laughs> มันเป็นสังคมแบบนั้น จริงนะเวลาเล่น ยิ่งเปิด ID ใหม่ยิ่งชัดเลยคือเลนไหนที่เห็นว่ายาก มีศัตรูอยู่2ตัว ไอ้คนที่เข้าเกมมาสุดท้าย แทนที่จะไปเลนนั้นมันไม่ไป มันไปเลนที่มีเพื่อน ไม่ก็ไปเลนที่ง่ายๆครับ ซึ่งที่จริงเราก็เอ้ย ไม่ได้กะว่าจะหลีกเลี่ยงนะ แต่เราเข้าเกมก่อนไง แล้วเราไปก็จองเลนแล้วเราก็ไม่รู้จะเจอกับสิ่งไหน แต่เรารีบไปก่อนเลย แล้วก็เห็นเอ้ย คนเข้ามาคนหลังๆเว้ย เอ้ยเลนนั้นมันว่างนี่หว่า ศัตรูก็มีไม่ไปเคลียร์คีปหน่อยวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แม่งก็ไม่ไปนะ งานยากไง เจองานยากๆแม่งวิ่งหนี ก็เป็นนิสัยเสียแล้วกัน ใครมีนิสัยแบบนี้ที่จริงก็ เห็นบอกว่าให้เสียสละอะไรกันอะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งบางทีก็งง คนที่บอกให้เสียก็ไม่ยอมเสียเอง ไม่ใช่ใช้ของส่วนรวมมาเสียให้ หรือบังคับให้คนอื่นไปเสียให้ ให้คนอื่นไปเจ็บให้ก็ นะ ก็มีจริงๆ มันก็เหนื่อยหน่ายกับคนพวกนี้ เราก็หลายๆครั้งก็ยอมนะ ยิ่งในเกมเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยบางครั้ง จนแบบรู้สึกว่าเล่นแทงแล้วเก่งอ่ะ คือแบบเล่นแครี่ก็ต้องไปเปิดให้อ่ะ <laughs> ต้องเข้าไปตัวแรก ต้องเข้าไปอ่อย ต้องเข้าไปล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เจอกันก็เหนื่อย แต่หลายๆครั้งเรายอมเจ็บ แล้วทีมชนะโอเคไม่มีปัญหายอมได้ เป้าหมายคือชนะด้วยกัน แต่หลายๆครั้งทีมมันอ่อนเกิน แม้เราจะเข้าไป แม้เราจะเจ็บ เราจะเหนื่อย มันก็ไม่พร้อมที่จะเอาชัยชนะ ไม่พร้อมที่จะเจ็บเลยอ่ะ มันจะเซฟสุดๆเลย อันนั้นเราก็ กดยอมรอเลย คือแบบยอมไปรอบแรกโอเค ยังอาจจะยังไม่เข้าขากัน เราใจเย็นไว้รอรอบสอง บวกอีกที่ จังหวะดีเป๊ะๆ แต่ฆ่าเขาไม่ได้เลย เราก็ยอมเถอะ ฝีมือมัน ห่างกันแล้ว ไม่รู้จะฝืนไปทำไม คือเราก็ไม่เอาเหมือนกัน เราเจ็บไป2รอบแล้วคุณไม่สามารถพลิกอะไรได้เลย โอเคครับ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีอีกรอบ ชอบบ่นนะ มีเรื่องให้บ่นอีกเยอะ ว่าทำคลิปทีไรติดทุกทีนะ มันจะติดขัดช่วงที่จะเริ่มทำนี่แหละ มันจะขี้เกียจไปนิดๆ